เอ๊ะฉันเอ่อฮัลโหลครับ มีใครใครอยู่กันไหมครับ หลับกันหรือเปล่าฮัลโหล
เฮ้ยไม่หยุดยั้งมันสแปมโพสแล้วเอ้ยน้อง น้องเป็น ไอ จี แอล เดี๋ยว เอ้ย สุ่มมาละสุ่มมาละ
เหมือนจะไม่ได้นอนนะแต่แบบนี้
น้องเริ่มอ่ะเนี่ย น้องใส่ความคิดผิดไปให้คนอื่นเนี่ย ก็มีคนตามนะ เพราะฉะนั้นพี่จะต้องทำนี่ไง
โอ้ยเดี๋ยวเกิดได้ตอนแรกไม่เป็นทำไงอ่ะ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาไม่เอากลัวแพ้
เราจะสุ่มมันจริงเหรอ
ไม่ชนะดีกว่า
ใช่ เรียบร้อยสุ่มไม่ทัน
Stand in my way. I dare you.
โอ้โห no duel ไม่เป็นไรเรามี smoke สองตัวเรา win
จะกดไปเด็กแล้ว
มาดิอยู่ฝั่งมันอยู่ฝั่งมันอยู่ฝั่งมัน
เอวห้าตัว
โอเคเราแพ้ละ
ฝั่งมันก็เล่นเอาหานะ
มันเอาฮาหรือมันจะเอาหัวเราไปด้วยตอนเนี้ย
มันแม่งกันทุกตัวหรือเปล่า
ค่อนข้างจะ balance ไม่เป็นไรเรามี เห็นไหมเห็นปกเวเลกับ
Hey, B-Man! What you doing after this? Put me and the crew onto some Swedish sheets, yeah?
ได้
Is that... Am I B-Man? Okay, uh, yeah, Gecko, yeah, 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 sure. Yeah, eats.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Cool.
ใครมันพูด
Gun here.
ก็อาจจะต้องเล่นอีกตาหนึ่งไม่ใช่ชนะ
ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเราเรา
ถูก
ให้เขา smoke ก่อนไหมโอ้ smoke ไม่ถึงอะ smoke เลย
เกโกะเกโกะไม่เก็บ smoke
ไม่ถึงเหรอ
ไม่เก็บ smoke
Dropping smoke.
น่ะอยู่ไหนอะ
Right there. Right there. Smoke's down.
เดี๋ยวมันไม่
Trevor!
ไม่เห็นใครเลย
Blasting!
กูบอกเลยว่า
Spike planted.
มันอยู่หลังไง
โอ้ยหลัง
แล้วแล้ว
ทำไมไอ้กาเป็นเนวคงไม่ดูอะไรเลย
Last player standing.
Folded.
ใครเขาวอลในไซเขาต้องวอลกันหลังเลย
Hey, little man, pump us up. Let's hear it.
มาแล้วเข้าเข้าไปไซส์เข้าไปนี่เดินไปนี่
ว่าแล้วว่ามันไม่
เงียบกริบเลย
เออมัน stack เอห้า
งี้แหละ เราเราว่าแล้วงี้แหละ
เออเราเรายังไงดี เก็กโก้สี่เลย
ใช่โทษทีโทษทีผมลืม
ไปนี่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 
เราลองรับมันก่อนเลยเจอกัน
มามามาเอเอเอรอรับไป
นี่พี่มี
ไม่ใช่มันดันบี
Up and away.
Flash out!
Spike down. Attacker spawn.
Clearing out! Blinding!
Last player standing.
อืม
เฮ้ยผมว่าเราไปชั้นหน้ากับมันเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
Their phoenix may feel immortal.
ผมว่ามัน
I shall remind him just how mortal he truly
ใช่เราไปชั้นหน้ามันไหม
is.
จริงๆควรพิมพ์ว่าออมิดอะไรอย่างเงี้ย
พี่วอลแล้ว
อ่ะนะผมผมเตรียมแฟลชเลยนะหาแฟลชรอ
Right there.
กล่องสักคนหนึ่งมันต้องวิ่งมาหาเราอะ
เอา skin
ไม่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 ต้องแล้ว
Just trip their neon while she's running.
ไปก็ได้
Forever!
Spotted A.
โอ้โหแฟด
Worthless.
Reloading.
Enemy spotted A. Flash out!
One enemy remaining. Flawless.
มาดิมาดิ
Unscathed. I'm delighted.
ได้แค่นี้เหรอ
ถ้าจะงัดเอาอะ
Bet they're feeling frazzled.
ได้แค่นี้เองเหรอรู้อะรู้ยัง
เราสู้งัดสิ่งเดียวเลย
มันน่าจะเปลี่ยนเป็นมันน่าจะเปลี่ยนเป็นบีหรือเปล่ารอบนี้หรือไม่ก็มิด
อะไรถ้าถ้ามันไปมันน่าจะไปครบทุกตัวไหมนะ
เราเข้าไปวางแล้วกัน
ไปสไปสไปเอา
อ้วนทำไมทำ
เฮ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปไปไปวิ่งเลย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 
จริงเปล่า
Concussing!
คนนี้ผมว่ามันมันเอามัน
หลังหลังก็ลง
ดัน หลังหลังนะ
ไอเดี๋ยว
ถ้าเป็นหลังมันผมว่าน่าจะวิ่งมาประมาณนี้ไหม
สโมกเยอะ
ผมบอนะ
เจ็ดโลนะ หลัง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 เจ็ดโลเจ็ดโล
Barrier created.
Blow 'em up, Mosh.
หมดเลยเหรอ
น่าจะหมดเลยอ่ะเมื่อกี้
มีไฟมีไฟมีไฟเอ็ดเด็กอีก
Molly!
มีของอะไรปะ
สโมกมีไหม
And you're done.
โอ๊ยติด
One enemy remaining.
หนึ่งหนึ่ง
Last player standing.
หกหกหกโลมาก
นัดเดียว
ลบสี่สิบผมอ่ะ อ่ะครับ
ไม่มาไม่ไม่ และไอ้พวกนี้มันเล่นเนี่ยมันเล่นด้วยกัน
แล้วเมื่อกี้ไฮคอโหโลมาก
I hate waiting.
นี่คือโล
Let's do this.
ขนาด
รวมกันรวมกันเป็นเป็นเป็นแปดหกใช่ไหมโลไอ้ผมมีอันติผมมีอันติ
ได้ไป
ผมว่ามันจะบ้าตะบุกอะ
แหละ
โรดินตอนนี้กดเกิน
มันก็บ้าแหละ
ระวังแค่ตีเวเลพอ
ดอกได้นะเอาโอดินเปล่า
Get out of my way!
มีปะ
อยู่อยู่อยู่
ดีป่ะอ้าวไม่ได้ยินเสียงเลย
Somebody's there.
นี่นี่
ไปแล้วไปแล้ว
เขาสมมติข้างหลัง
Joke's over. You're dead.
หนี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 
มันไม่มีสโมกมีทุกอย่างเลย
พีทของของ
Tremor.
Enemy A.
Clearing out. Flash out. Blinding.
อ๋อเอ้ย
Reloading.
ฮาร์ปนะมัน
Last player standing.
One downside to being immortal.
สวยสวยครับ
ของมันก็เยอะเนี่ย
I can't play dead.
นวลจัด
Need equipment.
จริงนาก็ต้องใช้แล้วว่ะ
ขอขอตังค์
ใช้สโมกฟินิก
Thanks.
เอาดอกไม่ได้ด้วย
Need equipment.
นี่เป็นไง
Thanks. Thanks.
มันเล่นธรรมดาแล้วอะเสียใจว่ะ
จริงหรือเปล่า มันหลอกหรือเปล่า
เมื่อกี้มันน่าจะอยู่เอตัวหนึ่ง
มีของไว้แผ่น
มีมาเช็คบีด้วย ระวังนะ
ระวังระวังอาร์ตนะ
ระวังที่เสา
หายไปเลยบีบีออนในบีนะ
Taken down. My ult's ready.
เดี๋ยว
Concussing.
ติดอีก
Blasting. Flash out.
Enemy B.
One enemy remaining.
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้แล้ว
Healing you.
Planted.
ทำไมน้องไม่หิวพี่
Reloading.
ไหนพี่ไหน
แม่งเลยเป้งเป้ง
แต่มันมาที่ต้องมีเสียง
เซฟเหรอ
Blinding!
ไม่อยากขายอะ
Tremor!
มอนี่โกโก้โก
ปิงมันนิ่งอะ
เฮ้ยปิงนิ่งเหรอไปดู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 
ไม่ไม่ไม่
นิ่งจริงนิ่งจริงโอ้โดนหลอกไปแหละได้แต่ก็หิวเร็ว
Find the weakest link and kick him in the shin.
พอมันแยกมันดูมันเล่นไม่ได้เลย
เอ้ยน้องอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้น
ไอพีทแกก็สั่งห้ามฉันตลอดพูดอย่างนี้มันพูดเองเลยนะ
พอมันแยกกันแล้วมันก็เก่งมากเลยพี่
ใจเย็นน้องเมื่อกี้เพราะว่า Gekko เราแบบเดินปัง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 เลยอย่างกับ duelist มันอยู่ปะเนี่ยโอเค
Flash out! Concussing! Clearing out!
Wingman planting.
Dropping smokes.
Blinding!
Mosh pit.
ระวังหลัง
ได้นะ
รอหลัง
เฮ้ยวิ่งเต็มเลย
มีมีอันติอ่ะ มีอันติโพสต์ได้นะ
I'm pissed.
Good attempt.
อุ้ยเจ็ดอยู่ข้างบน
เฮ้ยแดชไปแล้วแดชไปแล้ว
Back like I never left.
โอ้ยไม่ทัน
พี่นาย
มีติมีติมีติ
Molly!
Last player standing.
ไม่มีไม่มีแล้ว
โดดไงเมื่อกี้อะ
Clutch.
เดี๋ยวไปออกกำลังกาย
หลบปุ๊บโล
All right, lucky socks.
ตัว เจอ
Don't fail me now.
Need equipment. Thanks.
ไอ้เหี้ยมันก็ react ไวเกิน ไม่ ไม่บีมมันดูเหมือน slow อย่างเงี้ยไม่รู้เมื่อกี้
Behind me.
ไปไหน
ปีปีไม่ง่าย
น้องเลิกพูดดิ
อ่ะพูดอีกแล้ว
ปียะลี่เราเข้า
Flash out!
เฮ้ย
มาเร็วเอ้ย
Forever!
Enemy spotted B.
ไทเกอร์
มันรอ retake เลย
Dropping smoke.
Smoke's down.
ทำไงดีวะ
อุ้ยทำไมไม่รอหลังนี่
เอ๊ะวอลแบบ เอ๊ะผมมาเดินมาลอดลอดประตูได้ไหมลอดลอด
ไม่เติมเวลาพี่นาเล่น line up
วอลนี่กี่คิว
เข้าเข้านี่ไปแล้ว
Launching smoke. Stim beacon here.
ผมมีอันเต็ม
แก้ตัวแก้ตัวเอามาไป
Blasting!
โอ้ยแฟดใคร
Enemy spotted.
โอ้โหเฉย
Blinding!
เมียนตีเมียนตี
One enemy remaining.
Right here.
ตายกันใจเย็น
Pay attention. Might learn something.
ได้ยังไม่ได้นะออกกำลังกายไม่มากพอ มันร้อนแรง
ไปปีกันนะเรื่อย
บีมันยากบีมันยาก
ๆเราจะเข้าได้
จริงยากชะมัด
Ándale.
แต่มันจะ
เปลี่ยนเป็น
แล้วยัง
เปลี่ยนเป็นเอไหม
ได้เลย
หลอกอ่ะหลอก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 
fake มี smoke มา fake ด้วยตอนเนี้ยเฮียไม่มีว่ะอีนั่น
smoke smoke หลอกให้ได้นะ smoke ตรงไหนวะโทษนะเขา smoke ไม่เป็น
มันเข้าได้จริงนะไม่มีใครเลย
โอ้ไปไม่รอเลย
แล้วเราควรกลับไหมหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยหลอกลึก
หลอกทั้งเราแล้วเราก็ทีมเอง
Joke's over! You're dead! Tremor! Flash out!
Target down.
Clearing out!
One enemy remaining.
Blinding!
อยู่หน้าพีท
Dizzy's up top. Reloading.
They don't get to surrender. Keep swinging!
เกือบตาย
นี่ skin ใหม่เนี่ยไม่มีตังค์ซื้ออะตังค์กินข้าวก็ไม่มี
Here.
อุ้ย
แปลก
อุ้ยเอ่ม
เนี่ย
อุ้ยมันเข้าตัวเฉยเลยขอบคุณ
ไปกินอะไรโลโคตรจะแพงเลย กินข้าวทั้งเดือนโคตรแพง
What about winning stuff, aye?
เอามาหาแล้วเนี่ยกินข้าวได้ทุกวันเลย
ไปอยู่ที่เขาอะ
Get out of my way!
Concussing! Flash out!
Smoke's down.
ๆโอ๊ยโอ๊ย
เ
Barrier.
One enemy remaining.
Like I never left.
Blinding.
อยู่ไหนอะ
ไม่รอดแน่
นี่นี่อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
โอ้หนูมีน
แย่ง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 
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
โอ้โหออกกำลังกาย
Reloading.
แต่ดาวเพราะว่า
มีคนเฟซผมนะครับ
โอ้โหโคตร
Even with numbers, anything can still happen.
Hey, man.
โอ้
Remember that.
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ยิงยิงตัวสุดท้ายแล้วมีเอฟเฟกต์แบบนี้
เลยเหรอ
ครั้งแรกในชีวิต โอ้โหน้ำตาจะไหล มีแต่ skin งองแงงอะไรไม่รู้ skin แบบเอาซื้อสติ๊กเกอร์มาแปะ
เนี่ยไม่ไม่ต้องอ้อนคนดูแล้วบอกว่าช่วยช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้
ขอตังค์กินข้าวก็พอตอนนี้ ไม่เอาอะไร
เฮ้ยแล้วเอ้า
Trevor.
เดี๋ยวเดี๋ยว smoke ให้ก่อน
Fully smoked.
จะไป
Stim beacon down.
Spike. Wingman's gonna plant spike up and away.
โอ้ยหลัง
Spike planted. Thrash is red. Saw you, little homie.
Flash out.
Five, one.
One enemy remaining.
Worthless. My ult's ready.
อยู่ใน smoke อยู่ใน smoke
เฮ้ยหลังหลังหลัง
Last player standing.
มันไม่เปลี่ยนลูกวะ
มันหันมาเสียงหลุดเหรอวะใช่อยู่นะมันไม่
Clutch.
ดอง ulti มานานเอไม่มีพิษเอ้ย
Last round before the switch.
เอาไหนมี ulti แล้วเนี่ย
Save. Spend it.
ตาท้ายแล้ว
เอาไหนถล่มเลย B เหรอ
Thanks.
คนดูครับ donate donate ตังค่าข้าวเช้านี้ให้หน่อย
กินมาม่าก่อนนะเขายังไม่ได้เมื่อกี้มีคนเอา skin เข้าไป
อะไรอะไรกันอ่ะ
Need equipment.
โอ้ย
ผมยืนอยู่เฉยๆฮัลโหลเมื่อกี้อะเอ๊ะทำไมทำไม
I have the spike. Dropped.
เอา
I got the spike.
Concussing.
smoke ก่อนนะเดี๋ยวเขา smoke
Fully smoked. Stim beacon down. Reloading.
เดี๋ยวดูหลังให้
ไม่ข้างหลัง
โอ้ยหลังไม่ทัน หลังเยอะเลย เก็บมันติไว้อันติแล้วก็ได้
The sky.
ระวังมันอ้อมมาเนี่ยนะ
One enemy remaining.
That's the lot of them.
นี่อ่ะเราบุกชนะ
Switching sides.
เย้เอาล่ะแล้วมัน
เอาละ
Who am I kidding? My knees are gonna kill after this.
ผมว่าเนี่ยแหละสิ่งเนี่ยแหละที่จะเปลี่ยนแปลงของเรา
Reloading.
เดี๋ยวเข้าไหนเว้ย
เอ้ยแอนนาก็ลืมตุ้ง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 โอ้ยนี่อัพเลย
มันสติ๊กแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวผมแค่ถ่วงถ่วงเวลา
มาเลย มันน่าจะเล่นห้าตัว
เงียบ
B B B เอ๊ะอย่าง
เอ๊ะทำไมเอ๊ะ
บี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 
มาผมครับ
Clearing out.
Spike planted. One enemy
ตรงเนี้ยเออสวย
โนโกะเก่งมากมาก
ไอดีออนวางไม่สนใจระเบิดเลย
มันเดินเข้ามาวางเลยเมื่อกี้วิ่งเข้ามาวาง
Thank you.
เออ
Gun
ขนาดขนาดเอาระเบิดจ่อมันแล้วนะ มันยังไม่ลุกลุกเลย
Is it off?
Reloading.
This is up top. Let's reset. Deep breaths and all that.
น่าเกลียดจัง
โยว่ามันจะเข้าไหน
เข้าเองมั่วมั่วล้วนๆไม่มีทรงมีเซนเลย
แต่ถ้าบีเดี๋ยวเขาสโมกให้ค่ะ
ได้เลยครับ เออ เออว่ะเฮ้ยเขาก็จะ
ตั้งป้อมเรียบร้อยแล้ว
สุดยอดเฮ้ย ตั้งด้วย
เดี๋ยวสองลุง
ไม่มีเสียง
Concussing. Blasting.
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
Blinding.
Reloading. Stim beacon here.
Spike down spike down ใจเย็น
ใจเย็น
มีมี wall ไหมมี wall มี wall ไหม wall ไหม wall wall wall
เอ้าได้เฉย
เดี๋ยววอให้เดี๋ยววอให้
One enemy remaining.
มัน
Reloading.
Gun here. I am honored. Reloading. You know, I could just outlive them.
ก็แฟนดีเลยดี
<laughs> Nah, bullets are quicker.
พีท
เป็นไปได้เว้ยเราชนะได้
อย่าเพิ่งทิ้ง
เราชนะบุกมาได้นี่ถือว่าสุดยอดละ
เอาล่ะเราจะแพ้ กัน
เปิดแอร์ขนาดนี้แต่เราจะ
Oh my god
โอ้ตังค์ไม่พอซื้อโอเดนว่ะ
ดับได้นะเอาก็
ไม่เป็นไรเก็บไว้ save ไว้ก่อน
บีป่ะ
บีบีบี
มีอีกแล้วเหรอโอ้มันถล่มตรงนั้นใช่ไหมไอ้ตรงป้อมอ่ะ
ใช่ใช่
Smoke's down.
Forever. Clearing out.
ใช้ลูกซองดัก
Reloading.
ดูให้ดูให้
มันยังไม่อยู่แถวนี้
No peeking.
พุ่งเข้าเอไปแล้ว
อ้าวใช่เหรอ
เวเลเวเลพุ่งเข้าเอไป
เอามาเล่นแยก
ตัวเดียว
มีแล้วมีแล้ว
เนี่ยมันไม่แถวนี้
พี่นาระวังนะ
มาละมาละมาละ
โอเคจ้า
แผน
ไปแล้ว
ตามสเต็ป
ระวังเด้อ
สวยสวย
วอลไหมมีวอล
Spike down A.
โอ้ยเชี่ยอยู่นี่ตัวนึงหมอบอยู่นี่หมอบอยู่ในซอย
โอ้เอเลสดิฟ
หมอบอยู่นี่นะหมอบอยู่ข้างหลัง
One enemy remaining.
เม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 
ไม่พี่เป็น
Reloading.
ทำไมน้องไม่บอก
thirty seconds left.
ฮิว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 
That was their best. Huh. All right.
น้องบอกคอก็ไม่ดี
I'll teach them to respect their elders.
มันวอสงสัย
พี่อย่าสงสัยมันไม่สงสัย
มามามันจะเข้า site ไหนนะทีนี้พนะ
ว่าไม่รู้แหละมันมันไม่มีตังค์โอ้โหของแท้ว่ะมันจะเข้าบีได้ไงอย่างเงี้ย
น่าจะไปบีนะ
ไม่
ไม่ต้องห่วงการ smoke เดี๋ยวเขา smoke ให้เองอะนะเงียบกริบเลย
สวยมากพี่นะ
วิ่งมามีอีกมีหนีหนีหนีนีออนวิ่งหนี
ดูนี่หน่อยดูทางเนี้ยดูนี่ให้
เดี๋ยวว่าปิดแหละ
ถอยถอยถอย
Concussing. Blasting.
ใช่ที่รักจ้องมาฝั่งนี้
ไรยังอะมี
อื้อหือ
One enemy remaining. Team Ace.
โอเดนเก็บโอเดน
มีคนมาเก็บ
Still breathing.
Match point.
จับได้จับได้
Who needs a buy?
ได้ได้ได้
มัวแต่ดึงหน้า
ผมไปเก็บการเดียนมาแล้วไง
จะเข้าไหนอะทีนี้
ไทเกอร์มีลูกบอล
รู้ละ จะเล่นแผนที่บ้าที่สุดในชีวิต ใครได้มาดูหน่อยว่ามันบีหรือเปล่า
นี่ไง
ใครได้หาข่าวให้ผมนะ
อันนี้ให้
ถ้ามันเห็นมันมาบอกเลยนะ ผมจะเล่นแผนปีชีพ
เอเอเงียบ
ไอพีท
แล้วจะ โอ้โห
อ้าวเอเงียบไงพี่เอ้า
ตามตามทัน
โอ้ทำไม่ยิง
ได้แล้ว
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
Amateur.
Spike down B.
ตัว
Last player standing.
เพื่อนนะ
เอ้ย
โลเจ็ดโลเจ็ดโล
ไม่น่าวัดเลย เลน่าก็เลน่าตูดเลือดแล้วแหละ
Spike planted.
Out of here. Launching smoke. Stim beacon down.
โอ้โห
So, do we mix it up? Double down? Let's talk.
I need a drop.
Need equipment. Thanks.
ขอ skin หน่อยขอ skin โอดินหน่อยใครมีมั้ง
Right here.
โลโก้เหรอไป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 ใครก็ได้มาเดี๋ยวถ้ามันมา B นะรอบนี้ จะเล่นแผนพีชีพไปดู
โอดินสองตัว มันน่าจะ
เดี๋ยวโดดดูให้นะ
มิดว่ะ
เงียบเงียบ
โอ้โหห้าตัวครบเลย
โอเคค่ะอุ้ยแล้วได้ยินอะไรวะ
Joke's over! You're dead!
One by one.
มันเอาทุกอย่างเลยมันไม่เหลืออะไรเลยให้แล้วตอนเนี้ย
ต้องแฟดนะพี่
Clearing out!
Spike down A.
Dead.
Trevor! Flash out! Blinding!
One enemy remaining. Defenders win.
Not one left. Hell yeah! Who's up for another?
สุดยอด
นี่คือใคร ไม่รู้ใครเหมือนกัน
ไม่ทันได้แพนหรอก
สวยมากโอ้โห timing แบบ พอดีเลย
โอ้ โห ใช่เหรอ ใช่เหรอเนี่ย
ดีมาก
เป็นไม่ได้ โอ้ เฮ้ยต้องแคปไว้แล้ว เฮ้ยนั่นนี่ต้องแคปไว้ไม่แคปไม่ได้ ไม่สำคัญว่าแรงอะไรอยู่ที่ว่าใครอยู่หลังจอมากกว่า เอ๊ะ
นี่ ถึงกับต้อง